เรามาดูต่อในข้อ3นะครับข้อแรกกับข้อ2เนี่ยเป็นเรื่องเลขยกกำลังซึ่งออกข้อสอบแน่นอน1ห้องวิทย์มหิดลพสทออกแน่มอวสอบเข้าออกแน่ยวสอบเข้าออกแน่ ทุกเรียนเข้าม.4 ในประเทศไทย ออกแน่เตรียมอุดมก็ออกทุกปี2ข้อเลยนะ ทำถูกทั้ง2ข้อนี้ แสดงว่าพื้นฐานแน่น ต่อไปข้อ3ครับเป็นเรื่องพหุนามครับเป็นยังไงบ้างใครคล่องเรื่องพหุนาม รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งมีด้านยาวยาวเท่ากับ 5x บวก4มีด้านกว้างยาวเท่ากับเศษที่ได้จากการหารโอ้โหการหาร เบื่อจังแน่เรื่องพหุนามนี้หลายคนคิด ไม่ยากครับน้องครับ และสำคัญเป็นพื้นฐานของม.ปลาย ด้านยาวยาว 5x บวก4 5x บวก4ต่อไปครับด้านกว้างยาวเท่ากับเศษจากการหารเอาต้องหารอีก ใครลืมหมดแล้ว น้องการหารพหุนามใครลืมหมดแล้วจดลงไปนะ การหารพหุนามด้วยพหุนามนะครับเขาใช้การตั้งหารยาว นะครับ ข้อนี้จะหารสังเคราะห์ไม่ได้นะครับดีกรีของตัวหารเนี่ยมันเป็น2ตั้งหารยาวเลย 6x กำลัง4ลบ x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก 4x กำลัง1ใช่ไหมโทษทีครับ x กำลัง2ไม่มีครับเวลาเขาหารเนี่ยเขาจะเว้นที่ว่างให้ x กำลัง2โดยการเขียนว่า 0x กำลัง2ถ้า x กำลัง2ไม่มีนะเขาจะเขียนว่า 0x กำลัง2ต่อไปนะครับบวก 4x แล้วก็บวก2พร้อมนะครับ ตั้งหารยาวด้วย 3x กำลัง2บวก 4x บวก3เอาลองหารดู หารไงล่ะ ให้ไวนะเวลาทำข้อสอบจริงมันจะเร็วมากนะอันนี้คือพี่สอนพี่ต้องช้าๆหน่อย หารไงแล้วอ่ะใครจำได้บ้าง มีเอฟเฟกต์เสียงดูดน้ำ 6x กำลัง4ครับหารด้วย 3x กำลัง2เนี่ยน้องเอาพจน์แรกของตัวตั้งหารด้วยพจน์แรกของตัวหาร6หารด้วย3ได้2 x กำลัง4หารด้วย x กำลัง2ได้ x กำลัง2แล้วน้องก็ต้องเอาผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยไปคูณกับแต่ละพจน์ 2x กำลัง2ไปคูณกับ 3x กำลัง2ได้ 6x กำลัง4 2x กำลัง2คูณกับ 4x นะครับได้ 8x กำลัง3ลองคิดดูนะ อีกนิดนึงได้พักแล้วตั้งใจเรียน 6x กำลัง2 2คูณ3ได้6เอามาลบกัน ลบ1ไปลบ8ติดลบมากขึ้นเป็นลบ 9x กำลัง3 0ไปลบ6ติดลบ 6x กำลัง2ดึง 4x ลงมา ลบ 9x กำลัง3ไปหารด้วย 3x กำลัง2ได้ลบ 3x ลบ 3x ไปคูณกับ 3x กำลัง2ได้ลบ 9x กำลัง3ลบ 3x ไปคูณกับ 4x ได้ลบ 12x กำลัง2ลบ 3x ไปคูณกับ3ได้ลบ 9x เอามาลบกัน ลบ9ไปลบกับลบ9หมดไปลบ6ไปลบกับลบ12กลายเป็นลบ6บวก12ลบ6บวก12ได้ 6x กำลัง2 4ไปลบกับลบ9กลายเป็น4บวก9ได้13ทำความเข้าใจครับ ดึง2ลงมา 6x กำลัง2ไปหารด้วย 3x กำลัง2 6หารด้วย3ได้ 2 x กำลัง2โอ้โห น้องครับ2คูณ 3x กำลัง2ได้ 6x กำลัง2 2คูณกับ 4x ได้ 8x 2คูณกับ3ได้6เอามาลบกัน น้องครับพอมาลบกันแล้วนะครับมันจะได้ 5x ลบ4แสดงว่าอะไรครับน้องๆครับแสดงว่าไอ้ตัวนี้ครับคือเศษ ซึ่งโจทย์ข้อนี้บอกว่า เศษคือความกว้าง ความกว้างคือเศษ เห็นไหมแสดงว่าความกว้างเนี่ยมันเป็น 5x ลบ4แต่โจทย์ข้อนี้หาพื้นที่ครับน้องก็ต้องเอากว้างคูณยาวซึ่งกว้างคูณยาวเนี่ยมันอยู่ในรูปผลต่างกำลังสองถูกไหม เตรียมตัวนะสติสติ นะ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง น้องๆครับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง สูตรผลต่างกำลังสองอ่ะได้อะไร หน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสอง คำตอบข้อนี้จึงออกมาเป็น 25x กำลังสองลบด้วย16คำตอบข้อนี้คือช้อยข้อ1 ต่อไปข้อที่4นะครับ บนกระดานใครจดไม่เสร็จรีบจดนะครับ บางข้อที่ซับซ้อนแล้วน้องยังไม่เรียนทีอย่างข้อ6เนี่ย พี่อาจจะต้องขอข้ามไปสอนวงกลมก่อนนะแล้วค่อยกลับมา ตอนแรกพี่พยายามจะอธิบายเลยแต่ว่าพี่ว่าน้องไม่เข้าใจแน่ <laughs> ถูกไหมเพราะฉะนั้นบางเรื่องที่ยังเหลืออยู่เช่นเรื่องวงกลมเรื่องระบบสมการกำลังสอง นะครับเรื่องตรีโกณเนี่ยถ้าเกิดเจอในแนวข้อสอบพี่อาจจะต้องข้ามไปก่อนนะเอาข้อที่เราเรียนแล้วดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวน้องไม่เข้าใจนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมา ข้อ4พร้อม อีกสักข้อหนึ่งข้อ4สักข้อหนึ่งแล้วเดี๋ยวพักนะครับ ทันนะ เกสซี่ ลองคิดดูครับ เป็นไงถ้าเจอโจทย์แบบนี้ เรียมอุดมมหิดล เตรียมทหาร อย่าลืมนะครับน้องๆผู้ชายพี่แนะนำอีกโรงเรียนหนึ่งนะ เตรียมทหารนะ ก็น่าเรียนเหมือนกันเนาะร่างกายน้องแข็งแรงใช่ไหม ข้อที่4นะครับกำหนดให้เศษ a ส่วน b เท่ากับเศษ b ส่วน c เท่ากับเศษ c ส่วน d ถ้า d มีค่าเพิ่มขึ้น 6% นะครับแล้วข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง เวลาน้องเจอข้อสอบช้อยเนี่ย น้องครับบางทีเขาจะไม่แสดงคำออกมาหมดแล้วฮะ เขาจะ เช็ค choice ก่อนเลยครับ ชำเลืองดู choice ครับ choice 1กับ choice 3 A เพิ่มขึ้น แต่ choice 2 choice 4 A ลดลง โอ้ น้องครับโจทย์ข้อนี้เรามาดูนะครับข้อ4เศษ A ส่วน B มีค่าเท่ากับเศษ B ส่วน C แล้วเท่ากับ เศษ C ส่วน D นะครับ แล้วเขาถามว่าถ้าเกิด D มีค่าเพิ่มขึ้น 6% แล้วข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง น้องๆครับ ถ้าพี่เขียนใหม่เป็นเศษ A ส่วน B มีค่าเท่ากับเศษ C ส่วน D ได้ไหม เขียนแบบนี้ เศษ A ส่วน B เท่ากับเศษ C ส่วน D ได้ไหม เห็นไหม น้องครับเที่ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะตัดช้อยนะ เขาบอกว่า D เพิ่มขึ้น 6% D เพิ่มขึ้น 6% แสดงว่าตัวอื่นเท่าเดิมแต่ D เพิ่มขึ้น 6% ถ้าเกิด D เพิ่มขึ้นตัวเนี้ยเพิ่มขึ้น 6% จะเกิดผลอย่างไรกับ A A จะเพิ่มขึ้นหรือลดลง สมมติว่าพี่บอกน้องว่าเนี่ยน้องเศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ2ส่วน4น้อง แล้วพี่สมมุตินะว่า d มันเพิ่มขึ้นดูนะ ตัวหลุดเหมือนเดิมหมดเลยเศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ2แล้ว4เนี่ยเพิ่มขึ้น พี่เพิ่มขึ้นมั่วๆเลยเพิ่มขึ้นเซเวอร์เลย กลายเป็น16อย่างเงี้ยสมมุติ แล้ว a เนี่ยนะครับจะสัมพันธ์ยังไง a จะต้องเพิ่มขึ้นหรือลดลงค่ามันจึงได้เท่าเดิมอันนี้ผิดเลยนะถูกไหม แต่ให้น้องจินตนาการก่อนว่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ลองจินตนาการดูครับเพิ่มขึ้นหรือลดลง อันนี้แนะนำให้ก่อนนะว่าจะเพิ่มขึ้นลดลงนะ ต่อไป ถ้าน้องเกิดรู้แล้วนะอันนี้พี่แนะนำก่อนว่าพี่อยากให้น้องไปคิดเองก่อน ฟังนะแล้วพรุ่งนี้พี่เฉลยต่อเลยนะครับ น้องครับ ถ้าน้องบอกว่าเพิ่มขึ้น มันก็จะเหลือ2 choice คือ choice 1กับ choice 3ถูกไหม แต่ถ้าน้องบอกว่าลดลงมันก็จะเหลือ2 choice เช่นกันคือ choice 2 choice 4แล้วน้องก็ไปเช็ค B อีกทีนึงก็จบแล้วครับน้องไม่มีอะไรเลยข้อนี้ ลองไปคิดก่อนนะครับ